พุทธกสิ อ่า อ่าพิเศษบัตรรางวัลให้แล้วมา
บอก
ต่อยอดเพิ่มไปครับทำบุญ พุทธบุคาลาภนะครับผู้มุต จากพื้น นะครับหรือบอลใจเด็ก เป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน นะครับกับทางวัดเนาะธนาบุญด้วยอ่ะส่งอะไรลูก สุข
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พาทุกคนมางานประจำปีหลวงพ่อโต สองห้าหกแปด ที่วัดบ้านพร้าวใน สามโคกจังหวัดปทุมธานี งานมี ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด ยี่สิบเก้า วันนี้มีไทยรถแห่ โชคมงคลไหทองคำ และก็มีลำไยทองคำวันที่สามสิบเอ็ด นี่ ด้วยความเราเป็นแหล่งถิ่นของเราเราก็มามา วันนี้มาถึงประมาณหกโมงนะจ๊ะ ยังไม่มืด สามโคกนี่มาหลายวัดแล้วนะ แล้วก็เลยถือว่ามาเก็บเอาให้หมดทุกวัดเลย พอรู้ว่ามีงานกับพามา มาถึงจาก survey นะคะ งานมีความกว้างนิดนึงนี่ ข้างในนะเดินไปสุดทางเลย แต่ยังไม่เดิน เราจะเดินจากตรงนี้ก่อน โรงเรียนมาบ้านพร้าวใน รูปหมึกยักษ์ อืม อ๋อ ส่วนของวัดอะเขาอยู่ติดกับโรงเรียน ใช่
ใช่โรงเรียนก็คือโรงเรียนนี้
เออ เออ ใช่ โรงเรียนบ้านพร้าวใน เราเราเลือกเดินจากโรงเรียนก่อน เพราะเรา คำนวณ location แล้ว เขาคิดว่าต้องเดินเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะทำให้เราเจอกับ บ้านลม ของเล่นและของใช้นะคะ แล้วก็เดินไปจากข้างหลังตรงนั้น แล้วก็สามารถจะทะลุจากวัดออกมาได้
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
มันมีการเดิน survey ก่อนแล้วรอบหนึ่ง
อีกห้านาที
อันนี้ก็เลยเราเรามาเก็บ
จะหกโมงเย็นนะครับ
นี่ค่ะ อ๋อในส่วนในส่วนของโรงเรียนเป็นพื้นดินนี่ไม่ค่อยเห็นเลยอะเออ
เจ้าที่บอกว่าขอ
เนาะ ปกติไม่ค่อยมีพื้นดินอย่างเงี้ย โรงเรียนอะ เพราะมันจะเป็นแบบพื้นปูนหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้ เออ
หกโมงห้าสิบนะครับจะ
ถูกไหมเดี๋ยวนี้เป็นโรงเรียนเขาจะมีเป็นพื้นปูนหมดแล้วอ้วน
รางวัลนะครับก็ขอดูรางวัล
ถ้าตรงนี้เป็นโรงเรียนเขาเลยเป็นเลนเป็นช่องกว้างนะคะ เขาก็จะถ่ายขายของได้อีก
ก่อนนะครับ
แต่ว่าคนที่จะมาดิ
มาเลยครับพี่น้องที่
งานมีสามวันอะ ด้วยความวันนี้เป็นมาวันเสาร์ วันเสาร์ คนก็ต้องน่าจะเยอะเนาะ อ่าเดินแล้วเนี่ยติดตีน เออ อ่ะ โรงเรียน ไหนอ้วนทะลุได้อะ ทะลุทางไหนอะ เอะ อันนี้โซนของเล่นเลยนะคะ ที่มีตากปลาระบายสีขนมมัชเมลโล่มีบ้านลมมีรถดัมไอเรือดัม ทางนั้นเราคิดว่าทะลุไปได้ดูดูหมูดิ มันดูหมูดิพุงหมูอ่ะ <laughs> เออพุงหมูน่ารัก อันนี้ผู้ปกครองนั่งรอเด็กน้อยเล่นบ้านลม อ๋อมีประลองความแม่นด้วยนะ อ๋อนี่มีหน้ากาก The Bar Single นี่ไงตรงเนี้ยที่บอกว่าทะลุได้เออทะลุได้จริงๆอ่ะ อย่างเงี้ยที่พี่บอกว่าเป็นเสน่ห์นะงานวัดแต่ละที่อ่ะ คือ location แล้วก็บรรยากาศสิ่งแวดล้อมมาบางทีเขาไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็ทำให้เราคนไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาทำไมเดินแบบนี้ทำไมเดินแบบนั้นทำไมจัดอย่างนี้ทำไมอย่างนั้น แต่มาตรงนี้โผล่มาอ๋อเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นของโรงเรียนนู้น อ๋อเขาก็เลยแบบ มีขายของเนี่ยขายเอื้อเอื้อของเด็กขนมเด็กเล่นไปด้วยยุคเก้าสิบใช่ ขายไปด้วยเดินไปด้วย เราจะไปสู่ดงของของกินแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศอ้าวเนาะหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวอะ รู้สึกว่าอ้าวอ้าวร้อนร้อน เมื่อวานใครเจอเรื่องแผ่นดินไหวไหม
ทำบุญเท่าไหร่จ๊ะ
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมาก อ๋อตรงนี้โซนอ๋อเนี่ยเขาปิดวีคอ๋อปิดวีคแต่ว่าเสียตังค์อะดิอ้วนทั้งนั้นอะเออ
อ๋อก็ ใส่ซองมาก่อนที่จะรับลอตเตอรี่ได้ครับตรงนี้
อ๋อแต่เป็นเงินทำบุญค่ะนี่ไงมีตู้ ที่ก็จะบอกว่าจะมี
สตาร์ทที่สามร้อยจะ
โชครถแห่
ประตูห้าพัน
มีไทยรถแห่โชคมงคล
บานบานหน้าต่างสอง
แล้วมีน้องลำไย
หน้าต่างสองพันประตูห้าพันพื้น
อ๋อตรงนี้เป็น เป็นเวทีอะไรหนูส่วนงานอะไร
หนึ่งพัน
มา
ให้เลือกเอา
อ๋อส่วนงานเขาเหรอ
ได้ หมื่นหนึ่งเนี่ยครบเลย
เราเราสุดแค่นี้ก่อน
อ่า
พอตรงด้านในนี้เป็นเวทีแล้วเขาก็ปิดวีค
หมื่นหนึ่งนี่ ผมให้ลอตเตอรี่สิบใบจบสิบชุด
แล้วก็มีตู้ให้เราทำบุญ
นะ
ไม่รู้ว่าถ้าเป็นน้องลำไยมา เราเป็นยังไงอันนี้อาจจะเพราะวันนี้เป็นไทยรถแห่หรือเปล่าอ้วนแต่ถ้าเป็นลำไยอ่ะไม่รู้จะเก็บเงินหรือเปล่า
เดี๋ยว ผมจะมาถวายให้อาจารย์
ไม่ใช่แต่ว่าจะเก็บเป็นบัตรหรือเปล่าไงเราก็ไม่รู้
เดี๋ยวผมที่เบอร์อาจารย์มารับที่นี่
จริงเจตนาจะมาวันจันทร์นะอยากมาดูน้องลำไยแต่ทีนี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างก็คือ
ทำไม
โอ้ยลำไยออกดึกดิฉันไม่มาละค่ะดูไม่ไหว สูงวัยอุใจยิ้มยิ้มแล้วนอนดึกก็ไม่ได้
อ่า
ว่าเอาอะไรอ๋อนี่ไงตรงนี้สวนทำบุญ
ได้ตรงนี้ ได้ถึงวันลำไยเลย
โอ้ยตรงนี้สวนทำบุญ
ได้ครับได้ถึงวันลำไยเลยจ้ะถึงวันจันทร์เพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้สวนทำบุญ เออ
เราถวายตอนสามทุ่ม วันจันทร์อ่า
อื ม
ใช่ครับถวายวันจันทร์
นี่ไงยินดีต้อนรับสู่ลานบุญวัดบ้านพร้าวใน เฮ้ยว่าทำไมคนไปอยู่อะไรตรงนั้นเยอะแยะ
บูชาด้วยนะ
ออกมาทะลุหากันได้
อ่านั่นแหละจะหมันจะหมัน
เออ แม่คุณอยากมาทำอะไรบูชาข้าวทิพย์บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองว่าจะเอาข้าวทิพย์เหรอ
วันจันทร์สามทุ่ม ใช่เหมือนเดิมครับ
ข้าวทิพย์หน่อย
อ่ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคืออย่ามาตัวเปล่า
ที่เห็นอยู่หลายวัดเลยนะพระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้าจะเยอะมากตรง
นะต้องเอารังนกหรือสก๊อตชุบไข่มาฝากกันด้วย
ตรงนู้นมีแบบจับฉลากไข่
อ่า
ไปเลยอ้วนไปอุดหนุนครับ
โอ้ จ้า
เอร้านนี้ขายเคฟเย็น แบบทำแบบสดอันต่ออันดูน่ากินอ่ะ
ไป
โอ้ตรงโซนของกินตรงนี้ดูอลังการดาวร้านดวง มีกุ้งอบวุ้นเส้นยี่สิบบาท โซนนั่งกินเขาผสมผสานกันไปนะคะ อันนี้ก็เจอตรงนี้นั่งทาน ทุเรียนหรือขนุนนวล ร้อยเดียวเองเนาะ เออเอาร้อยร้อยหนึ่งเอาดีเอาเอากินอยากกินไว้กินพรุ่งนี้เอ้าไม่มีไม่อยู่ ไปให้กิน <laughs> เออ เห็นแกมาร้อยเดียวไง
ก็มันก็งอมแล้ว
อ๋อเหรอ
มีรถมา
โอ้ย โซนนี้เดินระวังหน่อยนะคะเขาจะมีรถเออใช่ เออ แต่ใกล้วันฮาโลวีนแล้วเปล่ามันใช่เปล่าวะ <laughs> เออใช่อ๋อถ้าใส่หน้ากากเขาแสดงว่าคนเขาจะคนไว้เล่นอ่ะว่าซื้อ โอเค ตรงนี้โซนที่เข้ามาจากโรงเรียนบ้านพร้าวในนะคะแล้วก็เดินทะลุไปถึงหลังโรงเรียนแล้วก็จะมีโซนบ้านลมเมื่อกี้ของเล่นอันนี้ไปเดินย้อนกลับมาออกมาข้างหน้าแล้วนะ ข้างหน้าก็จะเป็นโซนของกินค่ะ
พุทธการละบารมีสาธุ
ทำไมเขาถึงให้รถ
อ่า
ให้รถเข้ามาจอด
จะ
ค่อนข้างเห็นก็จะมีของแบบว่าเขาจะมีความ
ต่อก่อนครับต่อก่อน
ความแบบว่ามีขายหลายเจ้านะ แต่อย่างทะเลดองอ่ะเจอในเรื่องนี้ก็ทะเลดองใช่
อ่า
เออเนี่ยเขาจะเป็นชุดๆเดินเดิน
จ้ะ
survey ก่อน
อ่ามาเลยนะ ร่วมบุญกับทางวัดนะครับ อ่า จ้ะเอามาเลยครับต่อได้ครับคนละใบแล้ว
โอ้แสดงว่าสามวันต้องได้ feedback ดีอ่ะดูแล้วคนเยอะอ่ะ
ร่วมบุญ ฮะ
ได้มีนมเหนียว
ไม่รู้หนูไม่ได้มาวันบวงสรวง
เออ แล้วเราเดินเดินตีกลับไหมอ้วนเดินตีกลับนะ
อ่าเอ๊ะครับ อ่า
อ้วนตีกลับ
จ้ะ อ่ามาฝาต่อเท่าไหร่
ตีกลับทางนู้นไป เออ
สามร้อย
เนี่ยหรือทะเลดองเออ
เออ เลือกหนึ่งใบ
มันเป็น
เลือกเอง
เดินดูก่อนนู้นค่อยเอา
อ่า
ไปทางนู้นก็มี
เขียนว่าไงครับ
นี่เป็นนวด
เออ
นวดเขย่าเออสุวรรณเนื้อย่างกินปะ
พุทธโภคาละบารมีสาธุตับจันหลังคา
อันนี้เดินวนกลับมาแล้วนะวน
ไป อ่า
วนนี่กับยูเทิร์นอ่ะ
อ่าเสกก่อน
เออ
เนาะทำบุญร่วมกันนะครับกับทางวัด
ชอบอะธงอย่างเงี้ยเขาทำให้บรรยากาศไปดูเหมือนงานวัดงานวัด
เอาร้อยบาทมาเลยลูก อ่า
ดีจังเลย ซื้อบอกฟักสิบห้าบาทเองอ้วน
จากตามสีวันเกิดครับตามสีวันเกิดนะ
เนี่ยเขามีน่ากินน่ากิน
อ่า
ซอยนี้
เข้ามานะครับอยู่ข้างเองนะ
ซอยนี้ซอยนี้เลยเออ
เก็บอะไร งาน
ทางเขาก็เดินได้นะเดินสะดวกเขาก็ทำไปเป็นโซนๆ
พุทธโบราณรับบารมีสาธุเอาไป ห้องน้ำนะครับ
คุณจะเดินคุณจะซื้อคุณขนมคุณจะทำอะไรเนี่ยเดินหาเอา
อยู่ข้างเมนมีนะ ไม่ต้องเดินไปที่ศาลานะครับ
หนังมวยต่ำสักนี้ผัดไทยยี่สิบบาทได้เป็นจุกๆตอนนี้ของดีมีเมกะฉีก
ไม่ต้องเดินไปที่ศาลาเนี่ยข้างเมนมี เสิร์ฟอะไรลูก เออทำบุญเท่าไหร่
เออเว้ย
ร้อยบาท
น้ำแตงโมไส้กรอกอีสาน
พุทธโภคาละบารมีสาธุต่อไป
น้ำน้ำมะนาวไปทำเป็นซุ้มสวยมากเลยเออ
อ่า อ่ามาได้เลย
ว่ามีเป็นรังผึ้งเลยอ่ะ
นะ ไม่มีแม็กเบรกต่อได้นะครับ นะ
ที่เห็นมีความ
อ่าไม่มีแม็กเบรกต่อได้
ปริมาณเยอะนะของทะเลดอง
นะครับ จะเอาตอนนี้บัตรสอยดาว
แล้วก็เป็น
ตักไข่ปลายังพอเหลืออยู่ไม่มากนะครับ
ไส้กรอกอีสานจะเยอะมากไข่ปิ้งนี่เพิ่งเจอ
อ่า
โอ้
เหลืออยู่ไม่มากนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเอามา
พี่น้องก็ มาทำบุญได้เลย
เห็นแล้วจ้ะ
ร่วมบุญนะครับกับทางวัดนะ
โอ้
อ่า
ของหวานแน่ๆเลยอ่ะ
ไปซื้อบัตรสอยดาวตักไข่ปลา
อันนี้เดินมาถ้าคุณจอดรถฝั่งนู้นก็ได้นะแต่นี้เดินกลับก่อน
นะครับสวัสดีจ้ะเออ
นี่คุณเห็นนางเล็ดไหมคะ
อ้าวมาได้เลยครับเด็กก่อนที่สาวเอ้ย
นางเล็ดอยู่ทำเลดีดีเนาะเออ
นะขอบารมีคนละแบง
วันนี้วนอีกซอยหนึ่งแล้วกลับแล้วนะ
คนละทุนคนละใบจ้ะใครยังไม่ได้ต่อเงินมาเลยครับ
ของมีให้เลือกหลากหลายมียันมะจ่าง
เจ้าภาพหน้าต่าง
น้ำอ้อยน้ำมะนาวเออ
นะบานละ สองพันบาทนะครับมีสิบแปดบาน
มีกะหรี่ปั๊บตัวจิ๋วก็มี
นะ
พอมาโซนนี้เป็นธีมสีชมพูนะคะ
ประตูบานละห้าพันบาท มีแปดบาน
อเจริญ
นะครับ
โภชนา
อ่าแล้วก็พื้น
ธีมชมพูเขาไม่ยังไม่ทอดโอ๊ยแต่เราตกใจ
พื้นที่หาด
ของทอดพอดีเมื่อกี้เออ
เมตรละหนึ่งพันบาทนะครับตารางเมตรละหนึ่งพันบาทนะ
พอเดินออกมาเจอตรงนี้นะ แล้วนั้นเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรโบสถ์สีแดงมาเนาะ
หนึ่งร้อยบาทก็ชื่นใจ แล้ว
โบสถ์มีความเป็นสีแดงอ่ะ
อ่า
เนี่ยเขาทำทาสีแดงหมดเลยอ่ะโอ้ แล้วก็ ร้านยำนี่โห ร้านยำนี่ป้ายแบบดูเมนูไปเลยคุณอยากจะกินเมนูอะไรเนี่ยคุณดูเอาเออ นึกภาพไม่ออกก็โทรถาม นี่อ้วนนี่ไง เจ้านี้ที่ว่า
มอไซค์
ทะเลดองนะดูน่ากินนะ
นะครับที่จอดหน้าโรงเรียนนะครับ
นะสวยนะเออดูน่ากินอันเนี้ย
ช่วยขยับ นะออกไปจอดตรงหน้าลานทั้งหมดเลยนะครับ
ไก่ทอดมัน
ว่า
นี่เป็นซาลาเปาทอดน้ำ
หน้าต่างมีสิบแปดบานบานละสองพันบาทประตูมีแปดบานนะครับบานละห้าพันบาทประตูหนัก
ทอดด้วยน้ำอ้วนเออ ไป เขามีแบบ เอาเอาไส้โชว์ไว้ด้วยนะเมื่อกี้
ถวายเลยไหม
บางทีคนจินตนาการแล้วนึกภาพไม่ออก
นะครับ
เออ เอ้ยอ้วนที่เห็นหลายเจ้าไส้กรอกอีสานทะเลดองแล้วก็น้ำมะนาวเลมอนเนี่ย เคบับก็สองสามเจ้ามามีไก่ฉีกได้สามเจ้า โอ้เยอะอ้าวพอพูดมาเจอมีกะละแมด้วยเออ นั่นนี่เป็นหอยจ้อดูเด็กน้อยช่วยแม่ขายหอยจ้อ
ได้ทำบุญเท่าไหร่จ๊ะ
ถั่วนี่ขาย
สองพันบา
อันนี้แปลกเนี่ยอ้วนเนี่ยข้าวเหนียวกอยเนี่ย
ท นะ
โอ
จ้า
้
เดี๋ยวถวายที่หลวงพ่อเลยนะ
เจอกะเพรายี่สิบด้วยนะนู่น
จ้า
ทะเลทอดเออที่แปลก
สองพันบาทเดี๋ยวรับนะ
ว่าทะเลทอดเนี่ยทะเลทอดแปลก
อ่าลอตเตอรี่ส่งไปด้วยนะครับพร้อมด้วยแบงค์โบราณ
ฝากทอดด้วยนะ
นะอ่า วันดีลูก
อันนี้ไงที่ว่าตักไข่การกุศลนะจ๊ะ
อ่า จะเป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน
ที่เดินหมดรอบมีประมาณนี้แล้วนะ
นะ อ่า
หมดแล้วอ้วน
พี่น้องนักบุญนะครับก็
จะเดินจะ
มาทำบุญได้เลยนะครับ
จะกลับมาทะลุตรงส่วนที่เป็นทำบุญตรงนั้นนะคะ
เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะ
ที่เป็นจะให้ดูเมื่อกี้ที่มีไหว้ธูปเทียนแล้วก็มีพระป่าลอยฟ้า
อ่า จะ อ้าวเปก่อนจ้า นะอ่าร้อยบาทนะครับ
ไปว่าใครอยู่ใกล้วัดบ้านพร้าวในนะคะสามโคกจังหวัดปทุมธานีแวะไปเที่ยวกันได้งานมีแค่สามวันเอง
อะไรครับ อ่า พุทโธโภคาละบารมีสาธุ
วันสุดท้ายวันที่สามเอ็ดมีน้องลำไยนะจ๊ะ
อ่า
พรุ่งนี้มีพี่โชค
จากวันดีพระรักษา
เพราะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วนะเดินรอบวัดเรียบร้อยหมดแล้ว
ต่อก่อนจ้า อ่าไปต่อเลยจ้าเอาเบรกก่อนแม่เอ้ย
วันนี้กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูที่เราจะไปหาอะไรกินเป็นพิเศษตอนกลับบ้าน
นะ อ่าต่อแล้วมารับเหรียญนะครับหลวงพ่อโต
งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะ อ่า